ย้อนไปเมื่อ อืม สามเดือนที่แล้ว ตอนเขาดาวน์อะ
โอ โอเค
สามหรือสี่วะ เออนั่นแหละ หนูอะ ไปฉลองกับรุ่นพี่ ไปกันสองคน
อืม
ตอนไปอะไม่มีอะไร ก็ไปปกติ พอ ไปถึงก็เออ ซื้อเบียร์มาประมาณลังนึงแต่ว่ากินกันสองคนลังนึงมันมีสิบสองขวด นั่นแหละ แล้วทีนี้ พวกหนูอะกินไปแล้วขวดหนึ่งแล้วทีนี้ พี่สาวของรุ่นพี่คนนั้นเขาโทรมาเขาแบบ เขาบอกว่าให้ให้ไปกินอยู่นา
อืม
นาโคกอะ เพราะว่าเขาอยู่กับแฟนเขาสองคน แล้วเขาก็ซื้อมาอีกลังหนึ่งด้วยเขากลัวกินไม่หมดก็เลยชวนไปกินนะ ชวนไปกินด้วยกัน แล้วทีนี้พวกหนูก็ไป กลับไปก็ปกติ พอไปถึง พอไปถึงก็เห็นพี่เขาอยู่กับแฟนเขาสองคน แล้วพวกหนูก็ยกลังเบียร์เข้าไปแล้วก็ คือช่วงนั้นมันเป็น ฤดูหนาว แล้วก็ พี่เขาก็ไปหาฟืนมาดังไฟ พอจุดไฟเสร็จ ก็แบบว่า พี่สาวอ่ะเขา ฆ่าเป็ดด้วยก็เลยปิ้งเป็ด แล้วทีนี้ แบบว่าเอาเอาไว้กับแกมเบียร์ แล้วทีนี้กินไปกินมาก็เริ่มเมาพอ เมาปุ๊บหนูก็แบบเริ่มปวดฉี่เพราะว่ามันนานแล้ว พอปวดฉี่หนูก็เลยแบบ หนูเดินไม่ไหวหนูก็เลยให้พี่เขาพยุงไป พอไปแล้วหนูก็ ลงลงไปฉี่อีกฝั่งนึง แล้วทีนี้ตอนแบบ ตอนสี่ตอนตอนฉี่เสร็จอะ หนูแบบได้ยินแว่วๆเหมือนมีคนเรียกหนูตอนแรก
อืม
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรหูฝาดแหละทีนี้ พอเสร็จหนูก็เข้าไปแล้วก็ดื่มต่อ พอเบียร์ใกล้หมดแล้วแบบ ก็คือตอนนั้นอะหนูเมามากแล้วพี่เขาก็เลย พี่เขาก็เลยพาหนูขึ้นไปนอน บนเถียงนา เพราะแล้วทีนี้หนูนอน หนูนอนไปประมาณ สี่ชั่วโมงอะ จนถึง หนูหนูนอนตั้งแต่ ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสี่พอหนูตื่นมาก็คือตอนนั้นก็เวียนหัวอยู่นิดๆพอตื่นมาพี่เขาคือตอนนั้นอะพี่พี่เขาอะนั่งเฝ้าหนูทั้งคืนเลยแล้วทีนี้พี่เขาก็เข้ามาถามว่าเออตื่นแล้วเหรอหนูก็เลยว่าเออใช่แล้วทีนี้หนูก็มองไปอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นป่าเป็นเป็นเป็นป่าแล้วก็เป็นทุ่งนาพอจะนึกภาพออกปะ
อืม
แล้วทีนี้หนูได้ยินเสียงผู้ชายเรียกหนู
เรียกว่า
ผู้ชายประมาณสามสี่แบบเรียกเอ้ยซันซันซันมานี่มาหาหน่อยลงมานี่ดีออกออกมานี่ดีหนูก็ไม่ไม่ได้ขานรับอะไรหนูก็มองหามองไปรอบๆก็ไม่มีใครหนูก็เลยถามพี่เขาว่าเออพี่แถวนี้มีเถียงนาคนไหมพี่เขาบอกว่าไม่มีที่นั่นอะมีแค่เถียงนาพี่เขาแค่ที่เดียวนอกนั้นก็เป็นทุ่งนาหมดแล้วก็เป็นป่าเขาบอกว่าไม่มีหนูก็อืมกูโดนแล้วล่ะคงเจอแล้วนั่นแหละแล้วทีนี้มันใกล้จะเช้าแล้วหนูก็เลยบอกให้พี่เขาอะมาส่งที่บ้านแล้วพี่เขาก็ขับรถออกมากับหนูพอออกมาได้สักพักออกมาจากนาแล้วแล้วทีนี้ทางอ่ะมันจะเป็นมันมันจะเป็นทางแบบดินทรายเว้ยแบบทางแดงนั่นแหละแล้วทีนี้เราขับมาได้ระยะหนึ่งมันจะมีทรายมันจะมีทรายแบบเยอะๆเลยแล้วทีนี้เราก็ผ่านตรงนั้นมาก็ยังไม่มีอะไรคือตอนนั้นหนูแบบรู้สึกวิววิวยังไงไม่รู้อะแล้วทีนี้พอขับมาเรื่อยๆมันจะมีเนินทรายอีกเนินนึงขับไปถึงตรงนั้นอะหนูก็มองไปข้างหน้าก็คือตอนนั้นอะขับรถแบบประชิดไปประชิดริมถนนมากหนูมองไปข้างหน้าด้านขวามืออะหนูมองไปฝั่งนั้นแล้วหนูแบบเห็นห่ออะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบมีลักษณะเหมือนคนแบบเหมือนมัมมี่อะแต่ว่าห่อไปหมดทั้งตัวหรือว่าแบบเหมือนเขาห่อศพคนตายที่มีผ้าขาวอะ
อืม
ห่อศพคนตายคือแบบมันยืนนิ่งมากกับแบบหัวนี่คือชัดเลยนะ
อืม
แบบเขาห่อผ้ามันมันเป็นเหมือนหัวคนเลยมองไปขับรถเกือบจะชนอะ คือประชิดมากแล้วมันก็มองหน้าหนูตอนตอนที่ขับรถไปถึงแล้วอะ ก็คือตัวเกือบชนกันเลย
อืม
เกือบชนกับหนูอะ แล้วทีนี้ พอไปถึงปุ๊บหนูก็หลบหน้า แบบว่า หนูหนูหนูเริ่มกลัวแล้วตอนนั้นอะ ก็คือปกติที่เจออะก็ไม่ประชิดตัวขนาดนี้ แต่อันเนี้ยประชิดตัวเลย
อืม
หนูก็หันไปอีกทางปุ๊บเลย แล้วทีนี้ก็เอาเอาเอาผ้าห่มคลุมหัวเลยตอนนั้นก็คือมันหนาวไอ้หนูเอาผ้าห่มไปด้วย ผ้าห่มตัวเล็กอะ แล้วทีนี้พอ แบบว่าไปพ้นตัวตัวนั้นปุ๊บหนูก็เลยเออ หนูคิดว่าหนูตาฝาดหนูก็เลยมองกลับไปอีกทีข้างหลังก็คือมันวิ่งตามอะ
อ๋อ
มันวิ่งตามหนูมา
เฮ้ย เฮ้ยแปลก พัน พันเป็นมัมมี่แต่ยังวิ่งได้ ให้ตายเถอะ
ใช่มันวิ่งแต่ว่า มันแบบ อืมจะพูดยังไงวะ แบบว่ามันมันไม่มีเท้าอ่ะ
ก็คือเหมือนกับลอยมาใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ แต่ว่าลักลักลักษณะเหมือนวิ่งอ่ะ แต่นั้นแหละหนูก็เอยเรียกก็คือ ตาไม่ฝาดแล้วอันนี้คือของจริงเลย ประชิดมาก แล้วหนูก็เลยบอกพี่เขาว่าเออพี่ขับเร็วๆหน่อยมันจะตามมาทันแล้วพี่เขาก็ยังไม่รู้นะตอนนั้นนะพอขับออกมาพ้นปุ๊บ พอถึงทางใหญ่ใช่ไหม พอถึงทางใหญ่ พี่เขาก็ถามว่าเป็นอะไร ทำไมถึงตะโกนดังขนาดนั้น แบบ มีอะไรเหรอเขาถามหนูหนูหนูก็เลยบอกว่าเออพี่ขับขับรถไปส่งหนูก่อนถึงบ้านเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พี่เขาก็ไปเรื่อยๆ พอไปใกล้ เพราะว่ามันผ่านมาประมาณสองหมู่บ้าน จะเข้าหมู่บ้านที่สามปุ๊บมันจะมีทุ่งนา ฝั่งขวามือมันจะมีกองเฟืองเว้ย ตรงนั้นมัน แบบคือคือวันนั้นอะเดือนมันสว่างมากเป็นเดือนเพ็ญมั้งหนูก็ไม่รู้แต่ว่ามันสว่างมากมันเห็นแบบชัดเลย แล้วทีนี้ พอขับไปก็จะถึงปุ๊บก็คือ หนูเจอ เจอมันเป็นลักษณะคนอะยืนตรงกองเฟือง แต่ว่าก้มหน้าก้มตา เพราะว่าตัวดำก็คือดำดำปีเลยอะ นั่นแหละแต่ว่ายืนก้มหน้าหนูก็มองไปเจออีกแล้ว หนูก็บอกหนูหนูพูดอย่างเงี้ยพี่ก็บอกว่าเอ้ยเจออะไร อย่ามาล้อเล่นนะเขาบอกงี้ หนูก็เลยบอกว่าเออขับไปก่อนให้ผ่านตรงนี้ไปก่อน พี่เขาก็รีบขับคือขับเร็วมากตอนนั้น ก็คือแบบจะให้พ้นตรงนั้นเร็วๆ แล้วทีนี้หนูก็หันหันไปข้างหลังอีกทีก็ไล่ตามอีก จนจะเข้าสู่หมู่หมู่บ้านที่สามอ่ะ มันก็หยุด แล้วก็หายไป จนหนูกลับ กลับมาถึงบ้านกลับมาถึงบ้านแล้วก็เล่าให้พี่เขาฟังพี่เขาก็ไม่กล้ากลับ ก็เลย นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านจนเช้า แล้วพี่เขาก็กลับบ้านแล้วแรกก็จบ